ครับวันนี้นะครับผมถือโอกาสออกพื้นที่มาติดตามผลงานที่เคยให้หมู่บ้านได้ดำเนินการไว้คือโครงการทางนี้มีผลผู้คนรักกัน ซึ่งเป็นของหมู่1และหมู่7ตำบลโคกสลุงนะครับ ผู้ใหญ่ทั้งสองท่านได้ช่วยกันรดน้ำพรวนดินจนผักผลไม้ มีความอุดมสมบูรณ์ออกดอกออกผล วันนี้จึงมาถือโอกาส มาดูมาชื่นชมแล้วก็มาเก็บให้กับพี่น้องประชาชนได้แบ่งปันเอาไปกินไปใช้ ซึ่งถือว่าเป็นการประหยัดแล้วก็เป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่เราได้วางไว้ทุกประการ ขอบคุณท่านผู้ใหญ่ทั้งสองท่าน ไม่ต้องใส่อันนี้หรอกมันเป็นธรรมชาติบ้านนอกเลย
มันจ้าไปอ่ะ
พี่จ้าหนู
มันจ้าไปอ่ะ
ดูตรงไหนให้นายเก็บดิ
เดี๋ยวกันหา
เนี่ยตรงนี้เยอะไหมเนี่ย กำลังเป็นลูก
พี่แจ๊ค ไม่เห็นเลย
พอดีแฟนผมเขาเก็บเมื่อวานนี้
มันกินได้ฮะ
นะครับนี่ครับ
เนี่ยค่ะ
นี่ก็มีอยู่
กินได้ยัง
นี่มา
นี่มันเป็นหลุมจริง
เป็นหลุมเป็นหลุม
นี่มีพริกครับนี่ นายนี่มีพริกครับ
นะครับเต็มเลยครับนายนี่ฝั่งนี้นี่ครับเนี่ยนั่นแหละครับนั่นแหละครับนาย
คุณท่านนายอำเภอที่นำโครงการดีๆ ทางนี้มีผลทุกคนรักกัน ทำให้ชาวบ้านมีผักที่ปลอดสารพิษได้รับประทานค่ะ